ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็ลงมาที่ สวนที่โคกสูง อีกรอบนะครับ ตอนนี้มาดู บริเวณในสวนนะครับ หญ้ารกนะครับเนี่ย ตอนนี้ขึ้นอย่างเร็วนะครับเพิ่งตัดไปได้ ประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์นะครับตอนนี้ก็จะมีทั้งมะนาวทั้งมะพร้าว นะครับตอนนี้ก็จะเนี่ยให้ท่านชมว่า รกนี่ขนาด ตัดไปแล้วแล้วก็รัดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เลาะรั้วได้ตัดไปแล้วนะครับ ตัดกระถินนะครับครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับยังไม่เสร็จนะครับยังเก็บงานอีกวันนี้ก็น่าจะเก็บให้เสร็จ อันนี้ก็เลยให้ท่านได้ชมแล้วก็ วันนี้ก็จะเอารถไถ นะครับ แอล วัน ยี่สิบแรง รถไถคู่ใจได้ ทำการไถ นะครับอีกรอบนะครับเนี่ย นะครับ โอ้นี่มาไง นะครับ ให้ท่านชมอันนี้ก็จะมีทั้ง เรียกอะไรล่ะ ผักเบี้ย นะครับ ผักเบี้ยขึ้นจนจะ แก่ตายแล้วนะครับ นี่ครับรกนะครับ ก็จะ ทำการ ใช้รถไถนะครับไถ นะครับตอนนี้ก็เก็บ สายยาง ที่เดินน้ำเอาไว้แล้ว ตอนนี้เครื่องรถนะครับแบตไม่ได้ใช้ ไม่ได้สตาร์ทนาน ก็สตาร์ทไม่ติดก็เลยทำการชาร์จ ชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ติด warm เครื่องรอแล้วนะครับพร้อมที่จะทำงานนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้ คันนี้นะครับ แอล วัน ยี่สิบแรง นะครับฟังเสียงเครื่องนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ แล้วก็ จะยกใบก่อนนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ชุด control นะครับ control โยกใบมีดขึ้นลง อันนี้ก็จะใช้ ยกหางนะครับ ดูนะครับขึ้นไหมนะครับ เรียบร้อยครับ ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวไปทำการ ไถเลยนะครับ ครับไถเรียบร้อยครับในขณะนี้ ก็เดินดูได้นะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ ก็อาจจะมี หญ้าที่ เหลืออยู่บ้าง นะครับก็เป็นธรรมดา เรียบร้อย สะอาดหูสะอาดตา ทีนี้ก็จะไปเก็บ ทาง มุมทางทิศตะวันตกอีกนะครับ ยังไม่เสร็จ ไปเก็บอีกนิดหน่อย ตอนนี้วอร์มเครื่องรอ ก็จะไปต่อครับ ครับนี่ครับทาง ทิศตะวันออก กระท่อมนะครับก็ได้มาเก็บในส่วนของ ตำคูนะครับ ร่องสองร่อง เพื่อให้หญ้ามัน เบาลงนะครับตามจริงหญ้าก็ไม่หนานะครับตรงนี้ แต่ว่าเพื่อ ปรับสภาพดิน นะครับก็เลย มันไถได้ก็ไถไป ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับจบงานนะครับวันนี้